ขายอะไร
พูดดิ
ฮะ ตอนนี้เราจะมาดูน้ำท่วมกันนะคะ
อ้าว
ว่าซอยลาดพร้าวร้อยเก้าตรงไหนน้ำท่วมบ้างเรามาดูซอยสองก่อน
นะซึ่งสองซอยนี้ที่พื้นที่ต่ำที่สุดในซอยเนี่ยความสูงของน้ำไม่เท่ากันเลยเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันเนาะ
ดูดู
นี่คือซอยสองนะ ฮะ รถมาแล้วไรอ่ะ กลัวไหมรถ จะชนก็ชนดิ
เฮ้ยถ่ายตรงนั้นด้วยเห็นไหมเนี่ย
นี่ไง
นี่ซอยสอง
สภาพน้ำสภาพน้ำซอยสอง แค่นี้บ่นเจ๊แหม
คือไม่ไปถ่ายตั้งแต่ตอนที่มันท่วมในบ้าน
ไม่ทันไงน้องประเด็น เอารถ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 แมน
มา
กลัวอะไรแล้วรถใหญ่กว่า
นี่น้ำท่วมดูดูดู
นี่นี่แค่นี่นี่ซอยสองนะท่วม ท่วมแค่นี้อย่าท่วมดีกว่า แต่ฝนตกหนักจริงๆเมื่อตอนประมาณบ่ายสองกว่า ซึ่งบ้านเราสองคนอยู่ซอยหนึ่งเนาะซอยก่อนหน้านั้นแต่เราพามาดูซอยนี้ก่อนเพราะเราอยากให้เห็นความแตกต่างกันใช่ไหม
ใช่
อ่ะ ความแตกต่าง แตกต่างแบบเวอร์มากนะ
เออ
ไอเบสที่อยู่ช่างอะไรเนาะ นี่นี่นี่ซอยสองนะ เดี๋ยวเราจะขับไปถึงท้ายซอยแล้วเราวนไปซอยหนึ่งกัน อ่า โอเค ดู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 อ่ะแค่นิดนิดอันนี้แค่ตัวอย่างเนาะ
เบาๆมันจะแน่
ใจเย็นๆ ใครที่อาจจะมีเพื่อนอยู่แถวนี้เนาะรายการที่เคยมาเที่ยวบ้านเพื่อนก็จงดูไว้ซะว่านี่คือซอยสองอย่างที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็อย่างบ้านนาราวิพุลวงศรีรับสามเนาะก็เขาบอกบ้านเขาไม่ท่วม
ใครวะ
ไอ้นิวไงไอ้นิวไง
ใครวะ ไม่รู้จัก
เออ นะ
คือซอย
ยังยังไม่สุดนี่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 รถผ่านรถรถรถผ่านรถผ่านเอาน้ำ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 แมน
รถตายห่าเลย
ไม่ชนหรอกเรารถใหญ่กว่า
โลเก้าคู่นะ รถใหญ่มีคน
แน่นอน กล้าพูดนะเธอก็ใหญ่เหมือนกันแหละ
เออพอ
นะ เราจะถ่ายไปเรื่อยๆ
เออเบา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 
คือประเด็นคือพี่ชะลอรถไม่ได้วะ มือค้างมีอยู่ข้างซ้ายไม่งั้นพี่ไม่ใช้มือขวาถ่ายหรอก
คนมีลูกแล้ว
นะ นี่คือความสกปรกของการไม่ลอกท่อของซอยสอง
ซอยหนึ่งซอยสองหกตัวที่ผ่าน
ถูกต้อง ซอยหนึ่งลอกลอกลอกบ่อยมาก
ลูกไป
แต่น้ำยังท่วม ลอกบ่อยแต่น้ำท่วมซอยนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยลอกแต่น้ำไม่ท่วม
เออย้ายบ้านกันย้ายบ้าน
ดูดูคลองท้ายซอยกันที่เชื่อมต่อไปทางแฮปปี้แลนด์ได้
ได้ที่ไหนมันยังไม่เสร็จเลย
อ้าวก็ถ้ามันเชื่อมมันก็เชื่อมได้ไหมล่ะน้อง
ก็มันยังไม่เสร็จ
ระดับน้ำก็ปิ่มๆแล้วนะ
รถแมคโคร
อาชาชาชา
เฮ้ยเอาหาได้ปลาเหรอ
มีคนมาหาปลา มีหาปลาหาปลา มาดูซอยหนึ่งกัน
เฮ้ย
นะดูสภาพซอยหนึ่งกันซอยหนึ่ง
เฮ้ยมันมันลดแล้วนี่หว่า
นี่น้ำเริ่มลดนะ นี่คือแยกแรก แยกที่เราอยู่กัน
ตอนแรกนี่คือเขาออกมา
เสื่อมเชี่ยเชี่ยจริงๆนี่ลดแล้วลดเยอะมากเลย
เขียนเลยพี่โอ
แต่ตอนแรกน้ำไม่ลดนี่แบบมาแรง
โอ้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 
อ่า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 น้ำน้ำท่วมน้ำท่วม
ที่บ้านกูครับที่บ้าน
อ่าอ่าบ้านอ่าบ้านหลังนี้เมื่อกี้น้ำเข้านะบ้านหลังนี้
ย้ายคอมออกมาเลย
นี่ดูดูดูความท่วมนี่ มิดล้อมิดล้อ
เนาะ
อ๋อขับลำบากมากเลยตอนนี้รถเราใหญ่ก็อย่างเงี้ยแหละขับลำบาก
เฮ้ยเราขับจักรยานไม่ขับลำบากเลย
แววแววแววก้านะ นี่คือสภาพบ้านแต่ละหลังที่น้ำท่วม นี่ตอนแรกท่วมสูงมากนี่บ้านผมเองเนาะ
อืม
นี่เมื่อกี้ท่วมแบบมิดล้อเลยโซนนี้ก็ท่วม
บ้านแม่งมีหนู
หนูหนูเหนือแมงซุงแมงสาบท่วมออกมาหมด
เราโหตะขาบ
ตัวเหี้ยทุกอย่างออกมาหมด จริงๆ สภาพน้ำเนิ้ม
ทำไมฟังอยู่
ไม่ต่างอะไรกับช่วงน้ำท่วมเลย
ท่วมหมดเลย
ป้าเล็กสวัสดีครับป้าสวัสดีครับ <laughs> เสร็จแล้ว
นี่
เดี๋ยวกาจะไปช่วยต่ออยู่ป้าเล็ก แล้วเมื่อกี้ไปช่วยวิทน้ำบ้านคนนี้มานี่
น้ำเข้ามาในบ้านเลย
เข้าทางท้ายบ้าน
แต่ฮะตอนเอาคอมออกเนี่ยเครื่องปริ้นแม่งร่วงเนี่ยแหละ
ใช่ซนมาก ซนไงทำไม่เป็น
คงไม่ปริ้นได้อีกอ่ะ
ดูระดับน้ำนะ
เข้าขอบตลิ่ง เราเล่น
บ้านหลังนี้คือน้ำเข้าเต็มๆเลยแต่เจ้าของบ้านไม่อยู่
มึงก็สวยไป
ก็ เตรียมตัววิทน้ำตอนกลางคืนกันได้เลย
มึงก็สวยไป
เดี๋ยวเราจะมาดูกันทั้งซอยเนี่ยความความยาวความลึกของซอยประมาณห้าร้อยเมตร ระยะทาง
สามร้อยเมตร
บ้านที่เข้ามาบ้านที่ก็สามร้อยเมตรแล้ว
ไม่มีห้าร้อยเมตรไม่สามร้อย
ประมาณสามร้อยกว่า
สามร้อย
เขาเออจะเถียงกันเรื่องระยะทางเลยตีแล้วประมาณห้าร้อยอ่ะ ตีแล้วกว่าก็เกือบห้าร้อยแหละ
โดน
เวอร์ไป อุ้ยตะขาบ ยังยังยังไม่มีงู
โอ้
นะทั้งซอย น้ำท่วมมาประมาณสามร้อยกว่าเมตร แล้วดูจุดที่แห้ง นี่คือโซนที่น้ำแห้ง
เอ๊ยอยากแม่ย้ายวางอยู่หน้าปากซอย
คือปากซอยบ้านนะ บ้านเขายกสูงนะแต่บ้านน้ำเขาไม่ท่วม
อืมโกย
ใช่ไหมบ้านคือเขาบ้านเขายกสูงอะแต่บ้านเขาน้ำไม่ท่วม
เออ
แล้วดูบ้านเราบ้านต่ำๆนะเสือกท่วม แล้วท่วมแบบเชี่ยมาก อย่างคนนี้ก็เข้าทางหลังบ้าน
อืมเข้าหลังบ้าน
ฉลาดฉลาด
น้ำมาครึ่งบ้าน ทั้งบ้านเลยดีกว่า
ถูกต้องเวอร์ไป อ่ะ
กลับบ้านกินส้มตำ ไม่ได้
เวอร์ไป
ไม่อยากกินส้มตำ
เอออยากกินเดี๋ยวเสร็จ video นี้เรามาถ่ายไอมากินกัน เอา
นะตัวนิดเดียว
<laughs> กล้านะ นี่คือความแตกต่างของซอยหนึ่งกับซอยสองเนาะ
แล้วซอยสามอย่าพูดถึงซอยสาม
ว่า อย่าพูดถึงซอยสามถึงซอยแปดเลยดีกว่าเพราะว่า
มึงไม่ท่วมเลย
เพราะซอยเขายกสูงมาก
เออ
ยกสูงทั้งซอย
ไปถึงไม่สาม
ดู
ไม่ถึงสารตาเขาลงเขาไปทับตาเขาลงเปล่า
ซอยหนึ่งเนาะ อย่าเลย เนาะดูสิความสูงก็ประมาณข้อเท้าหรือไม่ก็บางจุดก็หน้าแข้งกันอย่างบ้านผมกับบ้านน้องคนนี้ก็ น้องประมาณเราประมาณหน้าแข้ง จิ๊บจิ๊บแค่หน้าแข้ง
แต่ในบ้านนี่มันเต็มตีนเลยนะตอนที่มันมา
ถูกต้องก็ไปช่วยช่วยกันซับน้ำมาโทรมาทำไม วันหลังไม่ต้องโทรมานะ
โทรมาช่วยวินนะ
<laughs> โอเค งั้นก็ เราก็มาจบกันด้วยแค่นี้เนาะ
บ๊ายบาย
ระยะเวลาน้ำท่วมแค่ประมาณชั่วโมงครึ่งแต่ว่าน้ำสูงประมาณ
อืมแล้วก็ท่วมเยอะอ่ะ
หน้าแข้งเราเนาะ
อืม น้ำท่วมก็เหี้ยนะ
มาดูดู นี่คือน้ำที่ท่วมมางั้นเราก็จบ video วันนี้กันเนาะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย